วันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่กลัวการเปิดแฟลปหรือกลัวการเปิดฝากระจกตา ในการรักษาสายตาวิธีการเลสิก คนกลุ่มนี้เขาจะไม่อยากทำเลสิกเลย เพราะเขาไม่ต้องการที่จะทำให้กระจกตาเขาเนี่ยมีการเปิดฝากระจกตาที่มีขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นทางเลือกของเขาอ่ะก็เหลืออยู่ไม่มากนัก ถ้าทำงานบนกระจกตาก็ทางเลือกอยู่แค่สองอย่าง คือ PRK ซึ่งไม่เปิดฝากระจกตา กับ RelexSMILE ซึ่งไม่เปิดฝากระจกตา แล้วสองวิธีนี้มันต่างกันยังไงล่ะนะคะ PRK อ่ะไม่เปิดฝากระจกตา แต่ขั้นตอนอ่ะขูดผิวกระจกตาด้านบนค่ะ ขูดผิวกระจกตาชั้นบนสุดที่หนา ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ไมครอน เรียกว่า epithelium แล้วจึงเจียระไนด้วย Excimer Laser รักษาสายตาสั้นยาวเอียง ในเมื่อเราขูดผิวกระจกตานั้นนะคะ ก็จะเกิดเป็นแผลกว้างๆขึ้นมาบนกระจกตา คิดดูสิคะ แผลถลอกตรงนี้เราก็ยังเจ็บเนาะ นับประสาอะไรกับแผลบนผิวกระจกตา แน่นอน ก็รู้สึกเจ็บมากอยู่ประมาณ สอง วัน ที่สำคัญคือเราต้องคอยให้แผลนั้นเนี่ย ชั้น epithelium มันเข้ามาปิดจากนอกเข้าสู่ในให้ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ สองถึงสาม วัน แผลถึงจะปิด ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าการทำ PRK เราจะต้องใส่ คอนแทคเลนส์ไว้เพื่อลดอาการปวด และช่วยทำให้การหายของแผลนั้นประสานเกิดขึ้นเร็วขึ้น ส่วนการมองเห็นก็จะเริ่มเห็นชัดเนี่ยหลังจากประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แผลค่อยๆหายและการมองเห็นก็ค่อยๆดีขึ้น วิธีนี้ก็เลยใช้เวลาเยอะค่ะ ถ้าจะลางานเนี่ยอาจจะต้องลาเป็นอาทิตย์เลย สองวันแรกก็จะเจ็บมากด้วยนะ อันนี้เป็น character ของวิธี PRK ซึ่งไม่ได้เปิดฝากระจกตา วิธีที่มาเป็นขวัญใจในยุคปัจจุบันน่าจะเป็น RelexSMILE เพราะว่าไม่เจ็บเหมือนอย่าง PRK RelexSMILE ใช้เลเซอร์ชนิดเดียว ที่เรียกว่า Femtosecond Laser เจียระไนกลางกระจกตา ให้เป็นรูปร่างของ lenticule ซึ่งมีหน้าตาเหมือนขนมแพนเค้ก จากนั้นเนี่ยเปิดแผลเล็กๆ หยิบ lenticule นี้ออกมา จึงไม่เกิด flap แต่อย่างใด มีเพียงแค่แผลเล็กที่มีขนาด สอง มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ว่าด้านในนั้นเนี่ยก็จะเป็น pocket ของที่เราดึง lenticule ออก แล้วเราก็รอปิดแผลนั้น เจ็บอย่าง PRK ไหม ไม่เลย คืนแรกสบายมาก วันรุ่งขึ้นก็เห็นและใช้งานได้ การฟื้นตัวเร็ว ที่สำคัญรูปร่างกระจกตาเปลี่ยนน้อย ในระยะยาวเกิดผลดี ตาแห้งน้อย เกิดแสงจ้าในเวลากลางคืน น้อยกว่าวิธีอื่น การทำ RelexSMILE จึงเป็นขวัญใจของคนที่กลัวการทำแฟลปมากเลยในปัจจุบันค่ะ